ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่ สองร้อยยี่สิบเก้า การขอความช่วยเหลือต้องทำตัวให้เหมือนขอความช่วยเหลือ เฟิ่งชิงเฉินมาถึงที่สวนจิงเยเว่และก่อนที่นางกำลังจะเข้าไปนั้นองค์หญิงเหยาหวาก็ได้มาขวางทางนางไว้และกล่าวว่าเฟิ่งชิงเฉินหากเจ้าไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บขององค์รัชทายาทในวันนี้ได้ เจ้าจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต เมื่อเป็นเช่นนี้เฟิ่งชิงเฉินจึงหันกลับมาโดยไม่พูดอะไรแต่ถูกทหารขวางไว้ เฟิ่งชิงเฉินยืนอยู่อย่างนั้นโดยไม่มีท่าทีที่รีบร้อนเพราะอย่างไรก็ตามยิ่งเสียเวลาไปเท่าไหร่คนที่ทุกข์ทรมานก็ไม่ใช่นางอยู่ดี เฟิ่งชิงเฉินเจ้าไม่ได้ยินสิ่งที่องค์หญิงท่านพูดหรือเชื่อไหมว่าท่านมีอำนาจมากพอที่จะปลิดชีวิตเจ้าได้เดี๋ยวนี้ซีหลิงเหยาหวาตกใจกับความกล้าของเฟิ่งชิงเฉิน ข้าข้าน่าเหรอพวกเจ้าคิดว่าองค์หญิงเหยาหวาจะกล้าทำแบบนั้นจริงๆเหรอเฟิ่งชิงเฉินเยาะเย้ยองค์หญิงเหยาหวาหากท่านเชิญข้ามาที่นี่เพียงเพื่อจะฆ่าข้าก็ทำเสียเถิด หรือจะพาข้ามาเสียเวลานอนเล่นๆข้าง่วงมากถ้าหากไม่มาในวันนี้คงก็จะสายเกินไปแล้วล่ะข้ามาที่นี่เพื่อรักษาองค์รัชทายาทซีหลิงเท่านั้น องค์หญิงมีท่าทีที่ตกใจมากถ้าชิงเฉินกลัวจนมือไม้สั่นไม่มั่นคงขึ้นมาจะทำให้การรักษานั้นไม่มีประสิทธิภาพองค์หญิงครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นซึ่งทบทวนตัวเองว่าเชิญเฟิ่งชิงเฉินมาทำอะไรที่นี่ เฟิ่งชิงเฉินเจ้ากล้าดียังไงที่ไม่เคารพท่านองค์หญิงองค์หญิงเหยาหวาก็กังวลเช่นกันดังนั้นนางจึงปิดกั้นที่นี่และนางก็ไม่รู้ว่าเฟิ่งชิงเฉินนั้นเอาความมั่นใจมาจากไหน เฟิ่งชิงเฉินมีชื่อเสียงมากมายองค์หญิงเหยาหวาหากท่านตัดสินใจได้แล้วก็รีบบอกไป เวลาของเฟิ่งชิงเฉินก็มีค่าเช่นกันเฟิ่งชิงเฉินเข้าใจถึงความเร่งด่วนของสมาชิกในครอบครัวของผู้ป่วยดี แต่เขากลับทำให้การรักษาล่าช้าลงไปทุกทีเอง องค์หญิงหมอเฟิ่งยังมาไม่ถึงอีกหรอขอรับ ตอนนี้องค์รัชทายาทอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มาก ขันทีที่อยู่ข้างๆซีหลิงเทียนเหลยเดินออกไปอย่างกังวล เมื่อเห็นดวงตาอันเป็นประกายของเฟิ่งชิงเฉินเขาเกือบจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อดึงนางออกไป เมื่อซีหลิงเหยาฮวาได้ยินสิ่งนี้นางก็รู้สึกกังวล เมื่อเห็นว่าเฟิ่งชิงเฉินไม่ได้รีบไปรักษาใบหน้าของนางก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงด้วยความโกรธเฟิ่งชิงเฉิน เจ้ากำลังทำอะไร เจ้าไม่ได้ยินที่พูดหรือไง ข้าได้ยิน แต่แล้วยังไงล่ะดูเหมือนนางจะเป็นคนงี่เง่าจริงๆรีบพานางเข้าไปซีหลิงเหยาฮาชี้ไปที่ผู้คุ้มกันที่อยู่ข้างหลังนางทหารยามไม่ได้พูดอะไรและบิดมือของเฟิ่งชิงเฉินจากนั้นพาเดินไปที่วังของซีหลิงเทียนเหลยเฟิ่งชิงเฉินก็ไม่ได้พูดอะไรและให้ความร่วมมือดีมาก หลังจากที่เข้ามาเฟิ่งชิงเฉินก็ยิ้มเมื่อเห็นซีหลิงเทียนเหลยเฟิ่งชิงเฉินไม่ได้โกรธใดๆหลังจากที่ถูกคนอื่นควบคุมและใบหน้าของนางก็ไม่แยแส เกิดอะไรขึ้น ปล่อยหมอเฟิ่งเดี๋ยวนี้นะซีหลิงเทียนเหลยไม่ได้สลบไปแต่นั่งรออยู่เพื่อรอการมาถึงของเฟิ่งชิงเฉิน แพทย์ของจักรพรรดิซุนและคนอื่นๆกล่าวว่าตราบใดที่เส้นเอ็นและเส้นเลือดของเขาสามารถเย็บเข้าด้วยกันได้และใช้ยาบำรุงเส้นเอ็นของราชวงศ์เพิ่มเติมเข้าไปจะทำให้ทุเลาเรื่องอาการบาดเจ็บได้ ครับยามปล่อยตัวเฟิ่งชิงเฉินและถอยกลับทันทีเฟิ่งชิงเฉินโค้งคำนับ ด้วยแพทย์ของจักรพรรดิมากมายทำให้อาการบาดเจ็บของซีหลิงเทียนเหลยทุเลาลง หมอเฟิ่ง องค์รัชทายาทได้รับบาดเจ็บที่เส้นเอ็นร้อยหวายข้าเชิญท่านมาที่นี่เพราะทักษะการเย็บของท่านนั้นเป็นที่เลื่องลือมาก ข้าหวังว่าท่านจะสามารถเย็บเส้นเอ็นที่ขาดขององค์รัชทายาทได้ เฟิ่งชิงเฉินถอนหายใจแล้วกล่าวขอโทษข้าเกรงว่าอาจจะไม่สำเร็จ ท่านหมายความว่าอย่างไรก่อนที่ทุกคนจะตอบซีหลิงเทียนเหลยมองไปที่เฟิ่งชิงเฉินด้วยการแสดงออกที่กังวล ผู้หญิงคนนี้นี่เจ้าว่ายังไงนะ หืม นางไม่ลืมว่าหลานจิ๋วชิงต้องการฆ่าเขา ในตอนนี้ชิงเฉินรู้สึกหวาดกลัวและอาจจับเข็มไว้แน่นไม่ได้และยามของซีหลิงก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างจริงจัง ฝ่าบาทมือของหมอเฟิ่งนั้นยังเจ็บอยู่ดังนั้นนางจึงจับเข็มไม่ถนัดมือการเย็บเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนและชิงเฉินเองก็ไม่กล้าประมาทเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของฝ่าบาทเฟิ่งชิงเฉินพยายามสงบและไม่สนใจซีหลิงเทียนอเลย ไม่ใช่องค์ชายแห่งซีหลิงหรอกหรือตงหลิงมีศักดิ์ศรีแบบใดกันแน่ งานเย็บเป็นงานด้านเทคนิคการแพทย์ขั้นสูงถ้าหากซีหลิงเทียนเหลยสามารถหาคนอื่นมาแทนได้ก็คงไม่พานางมาที่นี่หรอก นางมีทักษะขั้นสูงที่ใครๆก็รู้ เกิดอะไรขึ้น เฟิ่งชิงเฉินไม่รู้เกี่ยวกับซีหลิงเทียนเหลยมากนักแต่ซีหลิงเทียนเหลยรู้จักเฟิ่งชิงเฉินเป็นอย่างดีและทันทีที่เขาได้ยินเรื่องนี้ก็รู้ว่าเขาคงโกรธ หากเป็นเหตุการณ์ปกติเขาจะไม่สนเฟิ่งชิงเฉินเลยและจะใช้อำนาจของจักรพรรดิโดยตรงเพื่อกดขี่ผู้อื่นแต่ในสถานการณ์ตอนนี้นั้นทำไม่ได้เพราะอาการบาดเจ็บของเขาสำคัญกว่า หลังจากถามถึงสาเหตุและผลกระทบของเรื่องแล้วซีหลิงเทียนเหลยก็ออกคำสั่งว่าไปเถอะขอให้องค์หญิงเสด็จมา ซีหลิงเหยาหวาเดินเข้ามาอย่างเป็นกังวลและก่อนที่นางจะพูดซีหลิงเทียนเหลยก็ได้สั่งว่าขอโทษหมอเฟิ่งซะ ห้าให้ข้าขอโทษนางงั้นหรือดวงตาของซีหลิงเหยาหวาโกรธมาก ฝ่าบาทชิงเฉินหวาดกลัวเฟิ่งชิงเฉินกล่าวโดยไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆซุนเจิ้งเต้าซึ่งยืนอยู่ข้างๆก็มองด้วยความกังวล เฟิ่งชิงเฉินมีกลยุทธ์ที่ร้ายกาจแม้ว่านางจะทำสำเร็จในวันนี้แต่ซีหลิงเทียนเหลยจะไม่ปล่อยนางไปแน่นอนเพราะนางทำให้ราชวงศ์ต้องเสียหน้า เฟิ่งชิงเฉินมองซุนเจิ้งเต้าอย่างไร้กังวล นางทำให้ทั้งสองขุ่นเคืองกันแต่นางก็ไม่ได้รู้สึกผิดนอกจากนี้นางยังมีแผ่นป้ายที่มีสัญลักษณ์ของเสด็จอาเก้าอยู่ในมือ ก็ถือซะว่าดีมาก็ดีไปร้ายมาก็ร้ายไป ถ้าเสด็จอาเก้ารู้ว่านางเอามาใช้ในสถานการณ์แบบนี้เขาคงปวดหัวไม่ใช่น้อย เหยาหวาซีหลิงเทียนเหลยเร่งเร้าเพราะบาดแผลเขานั้นควรได้รับการรักษาโดยด่วนยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งอาการหนักขึ้นและการฟื้นตัวก็จะยิ่งช้าลงไปอีก ได้ค่ะเสด็จพี่ซีหลิงเหยาหวาตอบไปด้วยความคับแค้นใจเพราะนางไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งของซีหลิงเทียนเหลย นางเดินไปเพื่อที่จะทำตามคำสั่งของซีหลิงเทียนเหลยแต่เฟิ่งชิงเฉินรีบถอยห่างทันที องค์หญิงได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลยข้าน้อยเป็นแค่คนธรรมดาจะให้องค์หญิงมาทำอะไรแบบนี้ได้อย่างไรองค์หญิงเปรียบเสมือนเมฆที่อยู่บนฟ้าชิงเฉินเป็นเพียงฝุ่นที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของท่าน แม้ว่าองค์หญิงจะทุบตีชิงเฉินจนตายชิงเฉินก็ไม่กล้าที่ขัดขืน เฟิ่งชิงเฉินพูดด้วยความรวดเร็วแต่ว่าแต่ละคำก็ชัดเจนมากและทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ได้ยินอย่างชัดเจน ซุนเจิ้งเต้าแอบถอนหายใจเฟิ่งชิงเฉินไม่เพียงแต่ฝีมือการแพทย์ที่เยี่ยมยอดแล้วแต่ฝีปากของนางก็ไม่ธรรมดาคงจะดีถ้าลูกชายของเขาสามารถได้สักครึ่งหนึ่งของนาง น่าเสียดายที่ลูกชายที่โง่เขลาของเขาไม่มีอะไรดีเลย ใครว่ารักษาไม่ได้กัน ทำไมถึงดูถูกหมอตงหลิงเช่นนี้ทำไมต้องเชิญนางมาด้วย ใช่ไหมล่ะฝ่าบาท ตงหลิงจิ่วเดินไปอย่างไม่รีบร้อนแต่งกายด้วยชุดคลุมสีฟ้าครามราวกับเป็นลูกชายผู้สูงศักดิ์ที่สง่างามแต่การที่เขามีนิสัยไม่ธรรมดาและพิเศษเหนือใครๆทำให้ผู้คนเข้าใจถึงตัวตนที่ไม่ธรรมดาของเขา หน้าตาหล่อเหลาไร้เทียมทานทุกคนตกตะลึงชั่วขณะหนึ่งและการมาถึงของลุงจิ่วฮวงทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ซีหลิงเทียนเหลยตำหนิผู้คนที่อยู่รอบๆว่าทำไมเขาถึงถึงไม่รู้เลยว่าลุงจิ่วฮวงจะมาที่นี่ ชายคนนั้นก้มหน้าลงด้วยสีหน้าเศร้าสลด ลุงจิวฮวงไม่อนุญาตให้ใครรายงานทันทีที่พวกเขาเคลื่อนไหวพวกเขาก็ถูกทหารส่วนตัวของลุงจิวฮวงขวางไว้ ซีหลิงเทียนเหลยตอบสนองอย่างรวดเร็วและเมื่อคนอื่นๆได้ยิน พวกเขาก็คุกเข่าลงเพื่อแสดงความเคารพ คารวะท่านลุงจิวฮวง ไม่ต้องพิธีรีตรองมากมาย กษัตริย์องค์นี้มีหน้าที่ให้ความสุขแก่ผู้คนทั้งแผ่นดินข้าได้ยินมาว่าท่านได้รับบาดเจ็บจากการลอบสังหารข้าผู้นี้จะไม่มาได้อย่างไร หลงเฉิงและผิงเฉิงทุกคนดูสบายดีทำไมสิ่งนี้ถึงปล่อยให้เกิดขึ้นกับเจ้ากันล่ะ ตงหลิงจิ่วโทษแขกคนอื่นโดยไม่รอให้ ซีหลิงเทียนเหลยซักถาม ซีหลิงเทียนเหลยไม่ปลอดภัยและเจ้าได้รับบาดเจ็บจากการลอบสังหารแต่ทำไมมีคนจำนวนมากในเมืองถึงไม่ได้โดนอะไรแบบเจ้าล่ะ ลุงจิวฮวงหมายความว่าวังนี้ใส่ร้ายตงหลิงซีหลิงเทียนเหลยกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของตัวเองน้ำเสียงของเขาก็ค่อนข้างเร่งรีบ กษัตริย์องค์นี้ไม่ได้หมายความอย่างนั้นข้าแค่หวังว่าพระองค์จะทรงแก้ไขความคับข้องงใจส่วนตัวโดยเร็วที่สุดและอย่าปล่อยให้ทหารในตงหลิงเป็นเครื่องมือชำระความโกรธดวงตาที่เย็นชาของตงหลิงจิวกวาดสายศาสตร์ไปทางแพทย์ของจักรพรรดิและในที่สุดก็หยุดที่บนซีหลิงเหยาฮวา ดูเหมือนบทเรียนของวันนี้จะยังไม่หนักแน่นพอ ซีหลิงเทียนเหลยไม่มีอะไรจะพูดกับตงหลิงจิ๋วและสิ่งที่ตงหลิงจิ๋วพูดก็ล้วนแต่เป็นความจริงดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถผลักเรื่องนี้ไปที่หัวได้ เห็นได้ชัดว่าตงหลิงจิ๋วขู่เขาราชวงศ์ตงหลิงถ้าหากทำท่าทีต่อต้านเขาก็คงไม่ให้แพทย์รักษา ท้ายที่สุดที่นี่เป็นที่ตั้งของตงหลิงและในเวลานี้เขาได้ขอให้ตงหลิงไปพบแพทย์ของตงหลิงเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเขา ดังนั้นเขาจึงอดทนไว้ก่อนเท่านั้น ซีหลิงเทียนเหลยระงับความโกรธของเขาด้วยการยิ้มเจือนๆลุงจิ๋วฮวงจริงจังอย่าฟังข้ามากเลย คำพูดอาจทำลายมิตรภาพระหว่างสองประเทศ ดวงตาของเขากวาดไปทางเฟิ่งชิงเฉินด้วยความรู้สึกเตือนที่คลุมเครือ เขาเป็นเจ้าชายผู้สง่างามแห่งซีหลิงทำไมยังไม่พาเขาไปรักษาละหมอน้อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยสามสิบลงมือเฟิ่งชิงเฉินที่ไม่เป็นสองรองใคร ทำลายมิตรภาพระหว่างสองประเทศ แน่นอนว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกันและเหตุผลก็เหมือนกันตงหลิงจิ่วก้มศีรษะลงและค่อยๆจับแหวนในมือของเขาจริงหรือ สิ่งที่กษัตริย์องค์นี้เพิ่งได้ยินมาดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้นองค์หญิงเหยาหวาคิดอย่างไร เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้มองใครแต่นางรู้สึกกดดันมากซีหลิงเหยาหวากลืนน้ำลายและไม่ต้องการให้ซีหลิงเทียนเหลยเตือนนางในสิ่งที่จะพูด ลุงจิวฮวงเข้าใจผิดแล้วเหยาหวาชื่นชมหมอเฟิ่งมาโดยตลอดเหยาหวาแค่กังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของน้องชายนางรีบร้อนไปหน่อยแค่นั้นเองหวังว่าลุงจิวฮวงเข้าใจ ซีหลิงเหยาหวาเต็มใจที่จะก้มหัวให้ตงหลิงจิ๋วเท่านั้นแต่ไม่ใช่เฟิ่งชิงเฉินสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันก็น่าอับอายมากพอแล้วที่ซูหว่านกลัวจนเป็นลมต่อหน้านาง ทำให้นางเสียหน้า ไม่สำคัญว่ากษัตริย์องค์นี้จะเข้าใจหรือไม่ไม่ว่าหมอคนสำคัญจะเข้าใจหรือไม่ก็ตามมีเพียงหมอเฟิ่งเท่านั้นที่สามารถช่วยได้ดูเหมือนว่าองค์หญิงเหยาหวาจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ตงหลิงจิวโบกมือส่งสัญญาณให้เฟิ่งชิงเฉินขึ้นมาองค์หญิงมีเรื่องจะพูดกับเฟิ่งชิงเฉินกษัตริย์องค์นี้กำลังสืบสวนอาการบาดเจ็บของฝ่าบาทเท่านั้นพระองค์ไม่ได้ทำร้ายชีวิตของเขา ความหมายคือตราบใดเจ้ายังไม่ตายมันก็ไม่มีอะไรกับตงหลิงถ้าเจ้าพิการไม่ใช่แค่เจ้าแต่องค์ชายคนอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย เหตุการณ์เริ่มไม่ดีซีหลิงเทียนเหลียนรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าลุงจิ๋วฮวงนี้น่ารำคาญพอๆกับหลานจิ๋วชิง หมอเฟิ่งเหยาหวาเป็นคนใจร้อนโปรดอย่าใส่ใจเลยเจ้าชายผู้สง่างามกล่าวขอโทษเป็นการส่วนตัวซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ข้าน้อยไม่ได้ใส่ใจหรอกฝ่าบาทองค์หญิงเหยาหวาก็แค่กังวลเกี่ยวกับบาดแผลของฝ่าบาท ข้าน้อยเข้าใจเฟิ่งชิงเฉินถ่อมตัวไม่เย่อหยิ่ง จากนั้นก้มศีรษะให้ตงหลิงจิ่วโดยไม่มองซีหลิงเทียนเหลยเลย เมื่อเป็นเช่นนี้โปรดขอให้หมอเฟิ่งรักษาบาดแผลด้วยเถิดซีหลิงเทียนเหลยโกรธมากจนอยากจะฆ่าใครสักคน แต่เขาทำได้เพียงกำผ้าในมือเพื่อระงับความโกรธ เฟิ่งชิงเฉินเงยหน้าขึ้นด้วยความเขินอายแล้วก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็ว หมอเฟิ่งนี่มันหมายความว่ายังไง ถ้าหากคราวนี้ยังไม่สามารถจับเข็มได้หรือรักษาได้ไม่ดีประชาชนทั่วไปอย่างเฟิ่งชิงเฉินก็มีโทษถึงตายเลยทีเดียวเนื่องจากเฟิ่งชิงเฉินได้รักษาโดยใช้หลักการของนางเองแต่ก็จะพยายามรักษาผู้บาดเจ็บให้ดีที่สุด หากเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันไม่ความผิดเจ้า เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรซีหลิงเหยาหวารีบก้าวไปข้างหน้านี่ไม่ใช่การเปิดโอกาสให้เฟิ่งชิงเฉินหรือ เจ้าเชื่อในทักษะทางการแพทย์ของหมอเฟิ่งเถอะซีหลิงเทียนเหลยเข้าใจว่าในเวลานี้เขาไม่มีทางเลือก ตงหลิงจิ่วปรากฏตัวอย่างทันท่วงทีหมายความว่าคำพูดและการกระทำต่างๆล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาเขาแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาสนับสนุนเฟิ่งชิงเฉิน ผู้คนต่างตื่นตระหนกถ้าหากว่าเฟิ่งชิงเฉินไม่พูดอะไร จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเฟิ่งชิงเฉินไม่สามารถรักษาได้ ซุนเจิ้งเต่ารีบปาดเหงื่อออกจากหน้าผาก เขาเชื่อว่าเฟิ่งชิงเฉินจะสามารถรักษาได้ด้วยทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมของนางแต่ทุกอย่างนั้นไม่มีอะไรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ในโลกใบนี้ จะไม่มีใครตำหนิหมอเฟิ่งแน่นอนซีหลิงเทียนเหลยเพียงแค่ขอให้เฟิ่งชิงเฉินรีบขึ้นเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเอ็นข้อเท้าเขาขาดหรือไม่ เฟิ่งชิงเฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกด้วยรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของนางไม่ต้องกังวลไปคงไม่ตายอย่างลึกลับเหมือนตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทันทีที่คำเหล่านี้ออกมา ทุกคนก็มองไปที่เฟิ่งชิงเฉิน ช่างเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจมาก ตอนนี้ซีหลิงเทียนเหลยไม่เพียงแต่จะฆ่านางไม่ได้แต่ยังต้องปกป้องนางด้วยถ้าหากนางเป็นอะไรไปไม่เพียงแต่นางแต่เขาจะได้รับผลกระทบด้วย ตงหลิงจิ่วมีรอยยิ้มลึกๆภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ความสามารถในการเอาชีวิตรอดจากมือของราชาหลัวเฟิ่งชิงเฉินนั้นไม่ธรรมดาเลย ในเวลานี้เฟิ่งชิงเฉินเป็นคนเดียวที่สามารถหัวเราะได้เฟิ่งชิงเฉินฉลาดมากนางไม่รอช้าหยิบเครื่องมือแพทย์ต่างๆมาไว้บนโต๊ะข้าจะเย็บแผลให้ฝ่าบาทได้อย่างปลอดภัย นางมัดผมด้วยผ้าลายดอกไม้และสวมหน้ากากเย็บมือนางดูเรียบง่ายมาก นางหยิบเครื่องมือในกล่องยาและจัดเรียงทีละชิ้น เอาไวน์เข้มข้นมา ครั้งนี้เฟิ่งชิงเฉินไม่ได้ให้ทุกคนออกไปและนางรู้ดีว่านางไม่สามารถฉีดยาชาให้ซีหลิงเทียนเหลยได้ซีหลิงเทียนเหลยจะต้องคอยดูการเย็บของนางอย่างแน่นอน หมอเฟิ่งสิ่งเหล่านี้แปลกมาก ถาดนี้ดูเหมือนเหล็ก ทักษะการผลิตเหล็กของตงหลิงนั้นยอดเยี่ยมจริงๆซีหลิงเหยาหวายกระย่องอย่างโง่เขลา สมบัติของแม่ข้าต่อให้ท่านต้องการสิ่งนี้ชิงเฉินก็ไม่สามารถมอบมันให้ท่านได้ องค์หญิงช่วยหลีกทางให้หน่อยได้ไหม บาดแผลของฝ่าบาทจะรอช้าไม่ได้แล้วเฟิ่งชิงเฉินเตือนซีหลิงเหยาหวาที่กำลังขวางทางนาง หมอเฟิ่งได้โปรดองค์หญิงเหยาสามได้ถึงความโกรธของซีหลิงเทียนเหลยที่อยู่เบื้องหลังเธอ ได้โปรดหลีกทางช่วยปิดไฟและจุดเทียนอีกสองสามดวงและขยับเข้ามาใกล้กว่านี้แสงมืดเกินกว่าที่ข้าจะมองเห็นเฟิ่งชิงเฉินสวมถุงมือและปลดรองเท้าของซีหลิงเทียนเหลย ห้องนี้สว่างไสวเหมือนในตอนกลางวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่เฟิ่งชิงเฉินอยู่นั้นสว่างมากที่สุดแต่ทุกคนล้วนเดินมาหาเฟิ่งชิงเฉินอย่างเงียบๆยกเว้นลุงจิ่วฮวง เนื่องจากซีหลิงเทียนเหลยอยู่ไกลเกินไปทุกคนจึงยืดคอเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจน หลังจากที่เฟิ่งชิงเฉินถอดผ้าพันแผลเขาใช้ไวน์เข้มข้นล้างที่เท้าของซีหลิงเทียนเหลยซีหลิงเทียนเหลยขมวดคิ้วด้วยความเจ็บปวดเฟิ่งชิงเฉินจึงกล่าวว่าฝ่าบาทขั้นตอนการตัดเย็บเจ็บปวดกว่านี้มาก ท่านต้องใช้ยาชาไม่อย่างนั้นฝ่าบาทจะได้ทนต่อความเจ็บปวดจากการเย็บไม่ได้ เป็นคำแนะนำที่ดีแต่เฟิ่งชิงเฉินรู้ทันทีว่าที่ข้อเสนอที่พูดออกมาซีหลิงเทียนเหลยคงไม่เห็นด้วยเป็นแน่หากต้องตายด้วยความเจ็บปวดคงเป็นเรื่องน่าอายสำหรับเขา แน่นอนว่า ซีหลิงเทียนเหลยส่ายหัวและปฏิเสธด้วยท่าทางไม่แยแสความเจ็บปวดนี้จะสักแค่ไหนกันข้าเชื่อในมือเจ้าหมอเฟิง โปรดวางใจฝ่าบาทชิงเฉินจะทำตามความประสงค์ของท่านเฟิ่งชิงเฉินยืนขึ้นใบหน้าสงบนิ่งของนางมีรอยยิ้มจางๆนางปฏิบัติตามหลักการของแพทย์และจะไม่มีวันทำผิดพลาดในกระบวนการรักษา แค่สอนบทเรียนให้อีกฝ่ายหนึ่งและให้เขาเข้าใจว่าหมอโดยเฉพาะแพทย์หญิงจะไม่มีวันโกรธเคือง หัวใจของผู้หญิงใหญ่กว่ารูเข็มเพียงเล็กน้อย ได้อยู่แล้วตงหลิงจิ่วแอบพูดในใจเขาอยากเห็นว่าวันนี้ซีหลิงเทียนเหลยจะทนได้แค่ไหน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ